สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมิถุน หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่ชาวมิถุนทุกท่านนะคะ ขอให้ชาวมิถุนทุกท่าน ปีนี้เป็นปีทองนะคะ เป็นปีของโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้น ชาวมิถุนค่ะ ดาวพฤหัสเขาย้ายมาทับลัคนาคุณตั้งแต่ปลายปีแล้วนะคะ ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์คือบุญวาสนาบุญเก่า แต่ก็อย่าทำอะไรที่มันอยู่ใน เชิงลักษณะที่ว่า อะไรที่มันผิดผิดผิดศีลธรรมผิดจรรยาบรรณนะคะ ดาวพฤหัสเขาไม่ชอบ แล้วก็ ในช่วงของครึ่งเดือนนี้จะมีดาวย้ายห้าดวงค่ะ ดาวสี่ดวงจะไปกระจุกอยู่ที่ภพมรณะนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ด มกราเลย ดาวประจำตัวคุณด้วยนะคะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยก็ เข้าสู่ภพมรณะ สิบสี่ มกราดาวอาทิตย์ค่ะนะคะ ดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะนะคะ ก็เข้าสู่ภพมรณะอีก สิบห้า มกราเนี่ย ดาวอังคารและดาวศุกร์ก็เข้าสู่ภพมรณะด้วยนะคะ เอาเรื่องดีเลยนะคะ เรื่องดีมีค่ะนะคะ และก็เรื่องที่ ไม่ดีหรือเรื่องที่แบบว่า ไม่ควรประมาทก็มีเหมือนกันนะคะ ของชาวมิถุน เรื่องดีเลยก็คืออริมรณะศัตรูภัยลีพินาศนะคะ ปัญหาอะไรที่คุณจะต้องเร่งสะสางก็ต้องสะสางช่วงนี้ให้จบ นะคะ อ่า ส่วน ช่วงนี้ชาวมิถุนก็หมายถึงชีพจรลงเท้าด้วย ใครที่ทำงานเดินทางไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่แล้ว อันนี้จะนำพาผลประโยชน์มาสู่คุณ งานสื่องานโซเชียล งานบันเทิง งานออนไลน์ ก็จะนำพาโอกาสที่ดีมาสู่คุณ งานวิชาการค่ะนะคะ งานแพทย์งานหมองานครูงานสอน งานวิชาการจะมีโอกาสความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จ นะคะ ชื่อเสียงเกียรติยศเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องดีนะคะ ส่วนบางท่านจะมีการตัดสินใจการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงาน บางท่านได้ปรับโยกย้ายนะคะ อ่า แล้วก็บางท่านก็อาจจะมีโอกาสงานทางเลือกใหม่ๆ ส่วนบางท่านจะมีโชคกับผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการงาน รวมไปจนถึงลูกค้าเก่าๆก็จะต้องเข้ามาเอื้อประโยชน์นะคะ คุณเอง ใครที่ใช้ความรู้ความสามารถนะคะ ทำสื่อต่างๆ งานสร้างคอนเทนต์ งานไอเดียต่างๆ นำพาโชคความเจริญ นำพาชื่อเสียงนะคะ นำพาการเงินนะคะ ตรงนี้เพราะดาวเนี่ยมาเล็งเงินหมดเลยนะคะ ของคุณเองอะ่ะ แล้วก็ เอ่อช่วงนี้ใครจะตัดสินใจไปไกลบ้านก็จะมีโอกาสได้ตัดสินใจไปไกลบ้าน โดยเฉพาะใครที่ต้องการไปศึกษาต่อ ส่วนใครที่อยากจะขอทุนการศึกษาก็มีสิทธิ์มีแนวโน้มด้วย ใครที่ต้องไปวิ่งเต้นไปสอบสมัครเตรียมตัว นะคะ ของชาวมิถุน การเงินจะมีโชคนะคะทั้งทางตรงและทางอ้อมนั่นคือการเงินเงินคู่ขนานค่ะบางท่านได้เงินเก่า เงินปันผลเงินออนไลน์นะคะเงินจากการลงทุนเก็งกำไรเงินทางไกลต่างๆเงินจากทรัพย์สินสินทรัพย์ทรัพย์เก่าทรัพย์ที่ทรัพย์ทางทรัพย์มรดก ด้วยการจัดการเอกสารทรัพย์ที่ทรัพย์ทางนะคะใครที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาหรือก่อนหน้านี้ยังจัดการไม่สำเร็จเรื่องอะไรที่มันคาราคาซังก็ได้จัดการรวมไปจนถึงบางทีบางท่านอาจจะมีโอกาสได้รถยวดยานพาหนะนั่นคือค่าใช้จ่ายการเงิน นะค่าใช้จ่ายการเงินช่วงนี้ก็ต้องมีรายจ่ายเยอะเพราะบางท่านหนึ่งรายจ่ายการเดินทางรายจ่ายการเที่ยว นะคะบางท่านมีรายจ่ายรถยวดยานพาหนะซื้อของใหม่เข้าบ้านรายจ่ายเครื่องมือสื่อเอ่อรายจ่ายเทคโนโลยีเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือสื่อสารได้หมดทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะของชาวมิถุนส่วนใครที่จะสร้างหนี้ก็จะมีโอกาสได้สร้างหนี้นะคะช่วงนี้ด้วย อ่าช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องการการขัดแย้งกับเครือญาติด้วยนะคะช่วงนี้หรือบางท่านอาจจะไกลบ้านไปเลยง่ายดีหรือมองในมุมกลับบางท่านก็อาจจะมีการพบปะติดต่อเครือญาติเก่าๆได้อีกต่างหาก นะคะตรงนี้ก็เหมือนกันนั่นคือการมองในมุมกลับหรืออาจจะมีในเรื่องของสุขภาพร่างกายของเครือญาตินะคะพอดาวเจ้าเรือนพันธุก็ไปอยู่ภพมรณะอ่ะบางทีก็อาจจะมีในเรื่องของสุขภาพร่างกายเครือญาติ นะคะส่วนในเรื่องความรักคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวจะเดินทางไปไหนร่วมกันไหมอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มได้เดินทาง นะคะคู่รักครอบครัวเนี่ย อ่าแล้วก็อาจจะมีในเรื่องการจัดการไปเกี่ยวข้องกับบ้านกับรถได้นะคะแล้วก็อาจจะมีโชคด้วยนะคะบางคู่ก็ต้องมีโชคค่ะ นะคะพอดาวศุกร์เป็นเทวีโชคนะคะก็มีโชคเช่นกัน อ่าแล้วก็ คนที่มีปัญหาความรัก เอ่ยอยากจะบอกว่าใครที่มีปัญหาความรักอ่ะ ไม่คุณก็เขาอ่ะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะมีเรื่องของการพัวพันนะคะมีเรื่องคนที่คนอื่นเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์อาจจะต้องมีการตัดสินใจนะ หรือความรักอะไรก็ตามที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอ่ะ นะคะมันจะกระจ่าง นะคะมันจะชัดเจนมันจะถูกเปิดเผยส่วนสำหรับชาวโสดมีการตัดสินใจเช่นกันเพราะคุณจะมีรักทางเลือกบางท่านได้รักใหม่ แล้วก็รักเก่าติดต่อกลับเข้ามาด้วยนะคะชาวโสดทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวเมถุนค่ะสิบห้าวันนี้เลยจะเป็นยังไงบ้าง นะคะขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมปรารถนามากๆแต่ชาวเมถุนค่าใช้จ่ายช่วงนี้ต้องบอกกันนะว่าอาจจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายเยอะหรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องมองหันหลังกลับมามองตัวเองแล้วว่าเอ้เราต้องควบคุมค่าใช้จ่ายอะไรยังไงนะคะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วย ชาวมิถุนค่ะจ่ายเยอะจริงๆโอ้โหเงินจ่ายตามอารมณ์ตามอำเภอใจได้หมดเลยนะคะเงินรายจ่ายรั่วไหลหรือบางท่านรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับการเข้าสังคม รายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเอ่อคนใกล้ตัวหรือรายจ่ายที่ไปเกี่ยวข้องกับการซื้อของใหม่อะไรแบบนั้นอ่ะเขาเรียกว่ารายจ่ายเงินรั่วไหลนะคะส่วนช่วงนี้ใครจะตัดสินใจในเรื่องของงานก็จะมีโอกาสได้ตัดสินใจในเรื่องของงานด้วยรวมไปถึงการตัดสินใจตรงนี้ใครจะตัดสินใจเอาที่ทำกินใหม่ออฟฟิศใหม่มีโอกาสรวมไปจนถึงบางท่าน ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานได้ด้วยเหมือนกันนะคะตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่ง ชาวมิถุนจะมีโชคค่ะ ดาวศุกร์เป็นเทวีโชคคุณกำลังจะมีโอกาสมีโชคนะคะแต่เงินน่ะที่เข้ามาช่วงนี้บอกเลยว่าเก็บไม่อยู่นะคะบางทีก็เก็บไม่อยู่จ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายตามอำเภอใจชาวมิถุนจะถ้าจะตัดสินใจอะไรจะทำอะไรตัวเองจะทำอะไรจะลงทุนอะไรใดๆต้องรอบคอบนะคะแต่ก็ต้องดูด้วยว่าการตัดสินใจการลงทุนนั้นอย่ารีบร้อนอย่าใจด่วนอย่าใจอย่าใจเร็วหรืออารมณ์ประมาณว่าดูกำลังทุนตัวเองด้วยนะคะดูกำลังดูพละกำลังตัวเองด้วยนะคะของชาวมิถุนส่วนสำหรับในเรื่องของบ้านค่ะนะคะในเรื่องของบ้านบางท่านก็ได้พบปะเครือญาตินะ นะคะตรงนี้ถ้าไม่ได้ไกลบ้านหรือบางท่านอาจจะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับการซื้อของใหม่เข้าบ้าน นะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือสื่อสารของใช้ใหม่ตกแต่งบ้านได้หมดทั้งนั้น นะคะของชาวมิถุน ส่วนบางท่านก็ได้ไกลบ้านค่ะนะคะอันนี้ได้ไกลบ้าน งานที่ไปเกี่ยวข้องกับวิชาการงานองค์กรงานความรู้นะงานที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกแพทย์พวกหมอที่ปรึกษาต่างๆนะคะจะมีโอกาสชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จได้ต่างหากส่วนใครที่ต้องการไปไกลก็จะมีโอกาสได้ไปไกลสำเร็จเช่นกันนะคะช่วงนี้การทำงานหาเงินของคุณธุรกิจของคุณนะรายได้เข้ามานะช่วงนี้รายได้เข้ามาแล้วก็บางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้โชคการเงินเงินลับๆก็ได้นะคะตรงนี้ของคุณเองด้วยเงินที่คุณหาส่วนตัวได้ก็มีหรือคุณกำลังจะมีโชค ได้ด้วยเหมือนกันคุณอาจจะได้ของใหม่ก็ได้คุณอาจจะได้ของมีค่าของมีราคาก็ได้นะคะตรงนี้ได้ด้วยนะคะส่วนสำหรับความรักค่ะ คู่รักครอบครัว คู่รักครอบครัวนี่มีการขยับขยายบ้านหรือเปล่าทำบ้านได้หรือจะไกลบ้านก็ได้ นะคะตรงนี้ได้หมดนะคู่รักครอบครัวเนี่ย ส่วนบางคู่เนี่ยก็ระวังปัญหาอะไรนิดนึงนะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะ ส่วนสำหรับเอ่อช่วงนี้ นะคะชาวมิถุนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักการปกปิดปิดบังซ่อนเร้น นะคะรักคู่ไหนก็ตามที่มีเรื่องของการปกปิดปิดบังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แล้วก็บางท่านอาจจะต้องการตัดสินใจด้วยคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจในเรื่องของความรักส่วน เพราะว่าบางท่านน่ะ อืมจะมองว่า ตรงนี้มันน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละนะคะที่ ที่รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นั้นน่ะมันทำไมมัน เขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีความก้าวหน้าก็ได้นะคะตรงนี้ด้วย ส่วนสำหรับชาวโสดมีโอกาสได้พบรักและก็มีโอกาสรักทางเลือกเช่นกันและรวมไปถึงบางท่านก็อาจจะแบบมีรักลับๆได้นะคะหรือมีทั้งใหม่ทั้งเก่าได้ด้วยอันนั้นก็ไปว่ากันในรายละเอียดความรักนะคะงานบางเคสก็มีการตัดสินใจด้วยในเรื่องของการงานนะใครที่ต้องไปวิ่งเต้น ต่างๆนะคะจะเป็นโชคนะคะยกตัวอย่างบางทีการทำงานของคุณคุณต้องไปวิ่งเต้นติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือการทำค้าการค้าของคุณก็ต้องไปวิ่งเต้นติดต่อกับลูกค้าตกลงอะไรกับลูกค้าอย่างเงี้ยมีความสำเร็จด้วยดี นะคะของคุณเอง ดาวอังคารเนี่ยมหามหาอุดด้วยนะคะดาวอังคารก็คือดาวเจ้าเรือนลาภะบางท่านได้จับงานใหญ่โปรเจกต์อะไรใหญ่ๆอ่ะนะคะตรงนี้ด้วยหรือบางท่านกำลังเริ่มเริ่มต้นก็ได้อยากจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆนะคะเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสนะคะการหรือช่วงนี้เป็นการเคลียร์อะไรเก่าๆเพื่อให้จบได้ไหมได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งมหาอุดในในภพมรณะอีกนะคะตรงเนี้ยดาวงานก็ทับตัวอ่ะบางทีบางท่านปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอ่ะ นะคะแต่บางท่านอาจจะหมายถึงอะไร การเคลียร์อะไรเก่าๆด้วยเหมือนกันแต่บางท่านนะระวังนิดนึงนะคะปัญหาคนใกล้ตัวได้ด้วยเหมือนกันนะคะปัญหาของคนใกล้ตัวหรืออารมณ์ประมาณว่า ช่วงนี้ เอ่ออาจจะมีในเชิงลักษณะเพื่อนนะคนใกล้ตัวอะไรอย่างนั้นอ่ะมีปัญหาอะไรต่อกันหรือเปล่านั่นก็ส่วนหนึ่ง ส่วน ทีนี้เรามาดูกัน ชาวมิถุนว่าแต่ละเรื่องเลยของคุณจะเป็นยังไงบ้างอย่างน้อยๆเงินมา ใครทำเงินออนไลน์ใครทำเงินทางไกลใครหาเงินทางไกลใครหาเงินอาชีพส่วนตัวอาชีพที่ปรึกษาอาชีพที่ใช้ความรู้วิชาการความสามารถอันเนี้ยนะคะ อ่ะโอกาสการเงินก็ต้องเข้ามาเช่นกัน แล้วก็สิ่งสำคัญบางท่านกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในช่วงนี้ด้วยนะคะกำลังมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้น มันจะไปส่งผลคุณในเดือนหน้านะคะอ่ามาดูกันนะคะชาวมิถุน งานที่มันมีอุปสรรคอะไรก็ตามเนี่ย นะคะการแก้ไขหรืองานที่มันเจอปัญหาหรือคุณเจอปัญหาในงานที่คุณต้องเร่งปรับเร่งแก้มันก็คือโอกาสนะหรือคุณกำลังจะได้เริ่มต้นบุกเบิกสิ่งใหม่ๆที่คุณยังไม่ถนัดก็มีโอกาสเช่นกัน นะคะของชาวมิถุนเอง อ่ามิถุนค่ะในเรื่องของการงานการค้าการติดต่องานทุกประเภทธุรกิจทุกประเภทพ่อค้าแม่ขายทุกประเภท ช่วงนี้ลูกค้าเข้ามากลับเข้ามาเอื้อประโยชน์ค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสมาทับลักษณ์นะคะลูกค้าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนต่างๆคู่ธุรกิจต่างๆจะกลับเข้ามานะคะทำให้คุณมีผลประโยชน์ทางการเงินกับลูกค้านี่แหละ นะรวมไปจนถึงช่วงนี้คุณอาจจะได้ connection เก่าๆเข้ามาเพื่อนเก่า เข้ามาอยากจะร่วมกันทำอะไรอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วย ส่วนใครรอปรับโยกปรับย้ายจะมีโอกาสได้ปรับโยกปรับย้ายสำเร็จนะคะตรงนี้นะ ใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอาชีพการเดินทางงานทางไกลทุกประเภท นะคะจะมีโอกาสที่ดีค่ะแม้แต่กระทั่งว่า ค้าขายสินค้าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นำเข้าส่งออกก็ได้แต่บางท่านนะอาชีพการเดินทางบางที่บางท่านเนี่ยอาชีพที่ไปเกี่ยวไปเกี่ยวข้องกับพวก เอ่อจะมองว่าการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อ่างานบันเทิงได้ทั้งนั้นเลยนะคะงานบันเทิงอะไรต่างๆก็จะมีโอกาสที่ดีของคุณเอง ก็คือช่วงนี้ชีพจรลงเท้าเอาง่ายๆของชาวมิถุน ใครที่มีความประสงค์อยากจะไกลบ้านก็น่าจะมีโอกาสไกลบ้านนะใครที่ต้องการไปไกลอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะได้ ปรับโยกปรับย้ายหรือเปล่า รวมไปจนถึงบางทีอาจจะหมายถึงอะไรถ้ามองในมุมกลับเลยอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้โยกย้ายไปไกลอ่ะแต่คุณอาจจะได้โยกย้ายกลับมาทำงานใกล้บ้านก็ได้ ย้ายมากลับมาทำงานที่เก่าก็ได้หรือย้ายแบบว่ากลับมาทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆก็ได้อะไรแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะ งานบันเทิงงานสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือการใช้ความคิดไอเดียหรือสายบันเทิงต่างๆงานอินฟูต่างๆนะคะโอกาสมาทั้งนั้นเลยตอนนี้รับงานรัวๆด้วยนะคะโอเคงานทำเงินค่ะของคุณเองอ่ะใครอยากจะเริ่มบุกเบิกหรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆอาจจะยังไม่ถนัดนักสักทีเดียวแต่ก็มีโอกาสนะก็มีโอกาส โอเคนะคะรวมไปจนถึง ช่วงนี้ คุณอาจจะได้ผลประโยชน์กับลูกค้า หรือคุณอาจจะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะกับเอ่อผู้ใหญ่นะคะกับผู้ใหญ่ที่เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมก็น่าจะเป็นคนรู้จักแหละ รวมไปถึงบางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงก็ได้ในเรื่องของคู่หุ้นส่วนได้ด้วยเหมือนกัน นะคะทีนี้มาดูกันค่ะ ในเรื่องของการเงินบ้าง ดาวสี่ดวงมะเร็งเงินนะ เงิน บางทีก็รั่วไหล แต่มีรายได้เข้ามาไหมมี ขาดมือไหมไม่ขาดมือแต่ต้องมีเหตุจ่าย นะเงินของคุณไม่ขาดมือคุณหาเงินเก่งเนี่ย เขาฟ้องเขาฟ้องว่าคุณหาเงินเก่งอยู่แล้วแต่เงินได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปอาจจะจ่ายตามอำเภอใจหรืออาจจะจ่ายในเรื่องของการอยากจะ เอ่อซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นอะไรแบบนั้นได้หมดนะคะนี่คือการเงินนะคะการเงินหาเงินเก่งอยู่แล้วค่ะนะคะส่วนบางท่านก็มีโชคการเงินก็ได้โชคการเงินกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะโชคอุปถัมภ์ได้ทั้งนั้นนะคะโชคอุปถัมภ์เงินลับๆได้หมดนะคะเงินลับๆเงินหาส่วนตัวได้ นะคะใครที่ทำสื่อ อยู่ดีอาจจะได้สปอนเซอร์รายใหญ่นะคะใครที่ทำสื่อทำบันเทิงทำอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใครอยากจะเปิดธุรกิจร้าน ร้านบริการร้านอาหารร้านเครื่องดื่มร้านคาเฟ่ร้านต่างๆร้านขายของต่างๆมีโอกาสนะคะรวมไปถึงบางท่านอาจจะหมายถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ แหล่งทำกินแล้วก็ชาวมิถุนใครจะไปศึกษาต่อมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อสำเร็จ ด้วยเช่นกันใครที่ต้องการไปศึกษาต่อนะบางท่านก็ขอทุนการศึกษาก็มีนะคะตรงนี้ด้วยใครรอคอยเงินเก่าๆจะมีโอกาสได้เงินเก่าๆนอกนั้นคำว่าเงินเก่าๆคือลูกค้าเก่าๆ connection เก่าๆจะเข้ามาในชีวิตนะคะอ่าส่วนบางท่านก็ได้เงินเก่าๆเงินอะไรก็ได้ที่คุณคาดหวังเงินอะไรก็ได้ที่คุณรอคอยอยู่เงินการลงทุนแบบลับๆของคุณก็ได้ แล้วก็ชาวมิถุนกำลังอยากมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยเพื่อพัฒนาตนเอง อันนั้นคือข้อดีของคุณ เพราะดาวพฤหัสทับลักษณ์นะคะการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ชาวมิถุนช่วงนี้จะมีโชคทางการเงิน ด้วยเช่นกันนะคะบางท่านก็จะมีโชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคได้ นะคะตรงนี้ด้วยนะแล้วก็บางท่านจะมีโชคกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็อาจจะให้โชคก็ได้ค่ะนะคะตรงนี้หรือบางท่านจะมีโชคไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์ ทรัพย์ที่ทรัพย์ทางทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกเป็นโชค นะคะเป็นโชคด้วย ใครอยากจะซื้อของใหม่อ่ะมีเกณฑ์ซื้อของใหม่ละคุณเท่าที่เห็น นะคะค่าใช้จ่าย จะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ทำอะไรอ่ะอย่าเกินกำลัง หรือทุนหรือคุณอาจจะใช้จ่ายมือเติบก็ได้นะคะเพราะเงินคุณไปตกเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณด้วยแล้วดาวศุกร์ด้วยเอาไปตกมรณะอีกดาวโชคก็ไปตกมรณะอีกแต่ได้ตำแหน่งมหาอุดก็หมายถึงว่า คุณมีเงินเข้ามาเยอะแล้วคุณก็จ่ายเยอะนะคะตรงนี้อ่ะ ก็หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาคิดทบทวนกับปัญหาที่ผ่านมาแล้วว่าเราทำเงินมาตั้งเยอะทำไมเราไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บเลยคุณอาจจะต้องแบบว่าควบคุมควบคุมรายจ่ายต่อไปนี้ก็ได้ค่ะเพราะต่อไปนี้คุณอาจจะมีหน้ามีความรับผิดชอบภาระที่มากขึ้น ก็ได้ นะคะอันนั้นส่วนหนึ่งแล้วก็ มีอะไรอีก บางท่านก็คืออยากจะ บางท่านอยากจะเปลี่ยนบ้านย้ายบ้านนะเนี่ย หรือบางท่านอยากจะทำบ้านปรับปรุงบ้านก็ได้นะ นะคะบางท่านอยากจะปรับปรุงบ้านทำบ้านอ่าทำบุญบ้านได้นะคะทำบุญบ้านก็ยังได้เลย งานวิชาการงานแพทย์งานหมองานที่ปรึกษา ความสำเร็จของคุณอยู่แล้วตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงและเงินเดือนที่มั่นคงและบางท่านก็อาจจะหมายถึงการขยายตัวเอง การมาเปิดออฟฟิศอะไรของตัวเองก็ว่ากันสำนักงานอะไรของตัวเองก็ว่ากันได้ด้วยต่างหาก มาดูค่ะโชคค่ะมีอะไรบ้างโชค โชคของคุณ มิถุน งาน ความก้าวหน้าความรุ่งเรืองเกิดขึ้นนะคะงานการติดต่องานอะไรใดๆก็น่าจะมีโอกาสที่ดีๆนะรวมไปถึงหมายถึงการเปลี่ยนงานค่ะ มีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเจออะไรใหม่ๆอยากจะทำอะไรใหม่ๆ อันนั้นก็คือเป็นการพัฒนาตนเองนะคะตรงนั้นด้วย อ่านอกนั้นก็คือรายจ่ายสะบัดเลยคุณ รายจ่ายสะบัดมากนะคะชาวมิถุนน่ะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายเพราะดาวประจำตัวตกตำแหน่งมรณะด้วยก็อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายคนใกล้ตัวก็ได้หรือคุณก็ได้ ไปในเรื่องของสุขภาพร่างกายค่าใช้จ่ายยวดยานพาหนะได้ไหมได้เครื่องมือสื่อสารใหม่ก็ได้ นะคะของคุณเองอ่ะแต่การขับขี่ยวดยานพาหนะก็อย่าประมาทนะชาวมิถุนน่ะ นะอย่าประมาท อย่าไปข้องเกี่ยวอะไรที่มันผิดผิดศีลธรรมด้วยเดี๋ยวมันจะเจอปัญหา นะคะโอเค ส่วน ช่วงนี้เซนส์แรง นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเซนส์แรงค่ะ หรือคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไปกราบไหว้ไปมูเตลูไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้นปีก็เดินทางได้เหมือนกันนะคะวันหยุดของคุณก็มี อ่าโอเคนะคะชาวมิถุนเดินทางบ่อย นะคะชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ติดบ้าน ด้วยเช่นกันนะ เนี่ยเดินทางทั้งนั้นเลยค่ะของคุณอะ แล้วก็งานจะเกิดความมั่นคง และคู่หุ้นส่วนจะเข้ามาส่งเสริมและลูกค้าก็จะต้องเข้ามาส่งเสริมรวมไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะต้องเข้ามาส่งเสริมด้วย ชาวมิถุน <coughs> ใครคาดหวังเงินเก่าๆทรัพย์สินสินทรัพย์ทรัพย์เก่าทรัพย์ที่ทรัพย์ทางทรัพย์มรดกมีโอกาสได้ ชาวมิถุนช่วงนี้ เลขบ้าน เลขอายุ เลขทะเบียนรถ นะคะหรือช่วงนี้คุณจะฝันแปลกๆฝันฝันแปลกๆอะไรอย่างนี้น่ะนะคะคุณก็เอาเลขความฝันของคุณอยากจะไปเสี่ยงโชคสำนักเสี่ยงโชคมีโอกาสเสี่ยงโชค ใครที่ในบ้านมีผู้ใหญ่นะคะเลขอายุผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยวัน วันครบรอบอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปอ่ะลองเสี่ยงโชคดูได้ด้วยเช่นกันนะคะเนี่ยมีโชคด้วยนะ นะคะแต่บางท่านต้องมองในมุมกลับนะช่วงนี้ อารมณ์สวิงกับผู้ใหญ่เหมือนกันนะ นะคะอารมณ์สวิงกับผู้ใหญ่ได้หรืออาจจะมีใครในบ้านที่คุยกันไม่เข้าอกเข้าใจ ที่ขัดแย้งกัน มาดูค่ะความรักคู่รักครอบครัว แต่ดาวประจำตัวเองไปอยู่ภพมรณะ บางทีมันก็มี การรักษาสุขภาพร่างกายไปปรึกษาหารือพบแพทย์รักษาสุขภาพร่างกายเพื่อเพื่อให้สุขภาพ นะคะมันกลับมาแข็งแรงรวมไปจนถึงอะไรคุณอยากจะตัดสินใจ นะคะอยากจะกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองจะมา firm หุ่นตัวเอง ก็ได้ช่วงนี้ขยัน firm หุ่นมาก นะคะเพราะดาว <laughs> มองแบบนี้มองว่าดาวประจำตัวคุณอยู่ภพมรณะอยู่ร่วมกับดาวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการรักขันมาดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองก็ยังได้อะนะคะโอเคค่ะชาวมิถุน คู่รักครอบครัว จะทำอะไรใหม่ๆไหมโอกาสมานะคะโอกาสมาโชคมาด้วยนะคะธุรกิจกิจการอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วเริ่มต้นบุกเบิกลุยทำก็ได้ นะคะธุรกิจที่ทำมาแล้วก็จะก่อเกิดความมั่นคงใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกล ก็มีโอกาสที่ดีรวมไปจนถึงคู่รักครอบครัวอาจจะมีแนวโน้มการเดินทางไกลชีพจรลงเท้าได้ด้วยเหมือนกันลองวีคเอนอาจจะไปไหนก็ได้นะคะของคุณเองก็ได้หมด รีบเคลียร์งานรีบสะสางงานแล้วก็ได้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยรอเที่ยวได้ทั้งนั้นค่าใช้จ่ายก็จะไปกับอะไรอ่ะ ของอยากได้แค่มีหรือหมายถึงช่วงนี้คุณต้องมาควบคุมค่าใช้จ่าย ที่หมดไปก็ได้ที่หมดไปกับวันหยุดอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะได้กลับมาขยันทำงานเหมือนเดิมแล้ว ได้หมดนะคะเพราะเงินจ่ายออกไปเยอะ แล้วก็จ่ายไปกับอะไรบางคู่ก็อาจจะต้องการทำรถเปลี่ยนรถซ่อมรถได้หมดทั้งนั้นบางคู่ได้รถใหม่ไปเลยเครื่องมือสื่อสารเครื่องมือเทคโนโลยีของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแบบนั้นได้หมดทั้งนั้น นะคะ อ่าอยู่ดีรถแบตเสียก็มีนะเท่าที่เห็นหรือเปลี่ยนแบตอ่ะโอเคค่ะใครที่ทำงานในองค์กรนะคะจะมีโอกาสโชคดีความเจริญความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานบางท่านได้ปรับโยกปรับย้ายนะคะใครรอทรัพย์สินสินทรัพย์ใครจะจัดการในเรื่องเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ก็ได้จัดการค่ะชาวมิถุนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังรักสามเศร้าเราสามคนอยู่เนี่ย มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการพัวพันกับคนเก่าๆนะคะเนี่ยระวังการเปลี่ยนแปลงด้วยล่ะ นะคะระวังการเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกัน แต่ส่วนบางคู่ที่ก่อนหน้านี้ห่างเหินกันมาผิดใจกันมาเล็กๆน้อยๆก็มีโอกาสพยายามนะคะจะพยายามติดต่อปรับความเข้าใจกันอันนั้นก็คือบางคู่เท่านั้นนะคะมีโอกาสด้วยเหมือนกัน แต่นอกนั้นก็คือเหมือนกับว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีในเรื่องของคนเก่าเข้ามาด้วยเนี่ยสินะคะหรือในความรักเนี่ยตรงนี้มันหมายถึงศัตรูหัวใจอยู่แล้ว นะคะอ่ามันก็ จะบ่งบอกว่าความรักที่มัน เสียใจผิดหวัง รวมไปจนถึงบางคู่ความรักไม่พัฒนาเลยนะคะความรักไม่พัฒนาก็ ประคับประคองก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะเอ๊ะทำไมคนของเราเขาไม่ยอมชัดเจนเรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่า ที่ผ่านมา เราก็เสียเวลาเขาจะให้ความชัดเจนกับเราไหมเราอยากจะรอคำตอบจากเขาอยู่ก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยแต่ถ้าใครที่แบบว่า ไม่ได้คำตอบก็นั่นแหละอาจจะเป็นคุณเองแล้วก็ระวังช่วงนี้ทะเลาะวิวาทะ นะระวังช่วงนี้ทะเลาะวิวาทะด้วยเพราะว่ารู้สึกว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการความชัดเจนหรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีทางเลือก นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวมิถุนเองก็ได้ที่คุณมีทางเลือก เลือกทางเลือกความรักหรือเลือกความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย ใครที่มีปัญหาต่อกัน ระวังนะ การเงียบหายการห่างเหินการเว้นระยะห่างจะเกิดขึ้นค่ะ นะคะแล้วก็ใครที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นความลับก็จะไม่มีในโลกกระจ่างเลยค่ะ นะกระจ่างเช่นกันส่วนชาวโสดเนี่ยโอ้โหชาวโสดเชื่อว่าคุณก็เสน่ห์ง้อหอมแหละดาวประจำตัวคุณอยู่ร่วมกับดาวศุกร์อะนะคะเสน่ห์ง้อหอมมากๆบางทีคุณได้ทั้งใหม่ทั้งเก่าเนี่ยเท่าเข้ามาเปิดมาตรงเนี้ยได้ทั้งใหม่ทั้งเก่าเลย นะชาวโสดมีโอกาสได้พบรักใหม่และมีโอกาสได้รักเก่าหรือคุณอาจจะมีความลับ หรือคุณอาจจะแบบแอบคบซ้อนก็ได้นะคะคุณเองอ่ะชาวโสดอ่ะมีนะ นะคะอ่า หรืออาจจะเป็นห่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจอ่ะมีใหม่เข้ามาแล้วก็มีเก่าเข้ามาด้วยหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นห่วงการตัดสินใจของคุณเองอ่ะ รวมไปถึงบางท่านอาจจะมีโอกาสได้พบรักจากสายงานก็ได้พบรักจากทางไกลก็ได้ นะคะส่วนหนึ่งด้วยแต่รู้สึกว่าคุณจะได้เก่าๆเข้ามานะเนี่ย ชาวมิถุน แล้วก็ดาวพฤหัสก็เดินถอยหลังมาทับรักคุณด้วยบางท่านก็ได้เก่าๆเข้ามานะคะ ก็มันเป็นห่วงการตัดสินใจอะ เราเปรียบเทียบระหว่างเปรียบเทียบให้ฟังระหว่างความรักและความเหมาะสมคู่ควรอ่าอันนี้คุณจะได้เข้าใจ นะคะตรงนี้ด้วยว่าบางท่านอ่ะจะเลือกแบบไหนดีก็อยู่ที่ตัวเองเลือกแล้วแหละ นะคะในใจของคุณน่ะ เพราะบางท่านก็อยากจะ เอ่อ เลือกคนที่เข้ามาส่งเสริมกัน นะคะอย่างเพราะว่าดาวพฤหัสมาทับรักเนี่ย อาจจะหมายถึงทางเลือกที่รักต้องส่งเสริมแต่ก็เหมือนกับว่ามีเก่าๆเข้ามาด้วยนะ นะคะโอเคหรือช่วงนี้จริตอารมณ์ของคุณไปหวนนึกถึงเก่าๆได้ไหม ก็ได้อยู่ นะคะบางท่านก็ไปนึกถึงอะแต่เรามองว่ามีเก่าเข้ามาเนี่ย แล้วก็ ถ้าไม่ใช่เก่า ช่วงนี้ระวังคนที่เขาเข้ามาเขามีอะไรปกปิดปิดบังคุณล่ะ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งในช่วงเนี้ย นะคะหรือระวังอย่าไปข้องเกี่ยวคนมีเจ้าของเจ้าเข้าเจ้าของใช้ได้ นะคะ โอเคความรักมีโอกาสคนเก่าเข้ามานะ นะคะหรือคนหน้าเก่าหรือคนรู้จักเก่าหรือเพื่อนเก่าได้หมด นะคะของชาวมิถุนให้คุณได้ตัดสินใจแล้วก็บางท่านก็อาจจะได้พบคนไกลหรือคนมีตำหนิไปเลยก็มี พบรักจากการเดินทางได้พบคนไกลได้ได้หมดทั้งนั้น โชคใหญ่โอกาสอะไรใหญ่ๆดาวสีดวงไปเล็งเงินอยู่ที่มรณะก็จริงแต่ไปเล็งเงินบางท่านได้โชคการเงินเงินจากทำอาชีพของคุณเองเงินจากธุรกิจของคุณเองนะคะและก็เงินเก่าๆด้วยแล้วก็ทรัพย์สินสินทรัพย์ทรัพย์เก่าด้วย นะคะของคุณด้วยอ่าส่วนความรักโอ้โหชาวโสดมีโอกาสความรักแต่รู้สึกว่าคุณจะมีทางเลือกเนี่ย เนี่ยรู้สึกว่าคุณจะมีทางเลือกระหว่างเก่าและใหม่หรือเปล่าอ่ะ เนี่ยที่คุณยังตัดสินใจเลือกไม่ได้อ่ะนะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ อ่านั่นคือความรักส่วนธุรกิจกิจการการงานเจรจาต่างๆยิ่งใครทำการค้าการขายใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย นะคะโอ้โห เราก็มองว่าวาจาของคุณมันนำพาเงินอยู่แล้วอะนะคะตรงนี้โอเคน่าจะประมาณนี้นะชาวมิถุนแล้วหลายๆท่านกำลังตัดสินใจงานทางเลือกเช่นกันค่ะ นะกำลังตัดสินใจ ในเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของการงานงานคู่ขนานอะไรก็ได้นะของคุณเองอะนะคะโอเคธุรกิจกิจการความเจริญความรุ่งเรืองเกิดขึ้น บางท่านธุรกิจได้ได้ในทุนใหญ่ๆด้วยแล้วก็บางท่านก็จะได้ลูกค้าเก่าๆเข้ามาส่งเสริมที่สำคัญเปิดไพ่มิถุนออกมาเป็นโชคให้กับคุณทั้งนั้นเลยถึงแม้ว่าดาวสีดวงไปอยู่มรณะ นะเนี่ยเป็นโชคให้กับคุณทั้งนั้นโอเคน่าจะประมาณนี้ นะคะขอให้ทุกท่าน สุขสมหวังสมดั่งใจสมปรารถนา นะคะก็อะไรที่มัน เก่าๆในชีวิตมันก็อาจจะไม่ใช่นะคะหรือบางสิ่งบางอย่างที่ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงคุณก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็น่าจะขอเน้นในเรื่องของการงานแต่ตรงเนี้ยงานอ่ะบางท่านอ่ะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆเข้ามาเป็นโชคในชีวิตด้วยซ้ำ นะคะอันนี้ก็ดีหรืออยู่ดีได้ผู้ใหญ่เก่าๆทาบทามอะไรคุณบางอย่างก็ได้นะคะตรงนี้หรือบางท่านได้ปรับโยกปรับย้าย อ่า นะคะ เด่นๆคือเงินค่ะเงินเข้ามารัวๆนะคะแต่ก็ใช้จ่ายเงิน ใช้จ่ายเงินสะบัดเหมือนกันนะคะสะบัดเหมือนกันก็น่าจะประมาณนี้ค่ะชาวมิถุนไว้ไปติดตามในคลิปครึ่งเดือนหลังนะคะครึ่งเดือนแรกเนี่ยโอ้โหมิถุน เปิดออกมาเนี่ยบังเอิญว่าเงินเด่นมากๆทั้งนั้นเลยนะคะบังเอิญว่าเงินของคุณเด่นถึงแม้ว่าคุณจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายก็ตาม นะคะแต่เงินของคุณโดดเด่นก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังติดตามรับฟังรับชมนะคะแล้วก็ใครที่ อยากจะฟังแบบสั้นๆมีคลิปสั้นลงไว้ก็ไปติดตามกันได้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์มากๆเลยค่ะนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ปีเฮงปีทองของชาวมิถุนดาวพฤหัสทับลักษณ์นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ